안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเด็กๆเบมอนนะครับ เพราะว่ามีแฟนๆเนี่ยไปเจอเด็กๆที่หน้าตึก วาย จี อีกแล้ว ช่วงนี้คือเจอบ่อยมากๆ แทบจะมีเรื่องแบบนี้จากแฟนคลับที่เกาหลี รวมถึงแฟนคลับต่างชาติที่ไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย เจอสาวๆเบมอนกันทุกวันทุกอาทิตย์กันเลยนะครับ ครั้งนี้คุณ Original Post หรือว่าคุณ โอ พี เขาเนี่ยก็เจอสาวๆเบมอนกำลังเดินออกมาจากตึก วาย จี กันเลย มาด้วยกันเนี่ยน่าจะประมาณ หก คนนะครับ จากในคลิปจากในรูปที่เห็นกัน ซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารูปเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่จากที่สังเกตดูๆแล้วเนี่ยมี หก คนนะครับ รวมไปถึงน่าจะมีคนดูแลเด็กๆเบมอนด้วยหรือเปล่า แฟนๆบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่า หก คนนี้นะครับ จะมีรุกะ อาซา ชิกิต้า พาริตา แล้วก็อาฮยอนนะครับ รวมไปถึงฮารัมด้วย ขาดโรราไปคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่าน้องโรราเขาก็เรียนหนังสือนั่นเองนะครับ กลับบ้านน่าจะกลับเร็วกว่านี้เพื่อต้องเผื่อระยะเวลาในการเดินทางด้วยนั่นเอง จากตึก วาย จี ถึงบ้านเนี่ยค่อนข้างนานเลยทีเดียว ดังนั้นน่าจะต้องรีบซ้อมแล้วก็ออกจากตึกก่อนเพื่อเดินทางกลับที่บ้านก่อนที่จะมืดจะค่ำนั่นเอง ก็เลยเป็นคลิปเป็นภาพที่ได้เห็นเด็กๆเบมอนเนี่ยเดินออกจากตึกมาเพียงแค่ หก คนนะครับ แล้วก็น่าจะเดินทางออกไปหาอะไรกินแล้วก็กลับหอพัก ซึ่งแฟนๆเนี่ยไม่ได้เจอเพียงแค่คนเดียวนะครับ มีคนอื่นๆเนี่ยที่ไปเจอด้วยในวันเดียวกัน ดูเหมือนฝนตกแล้วก็เด็กๆพกร่มมานะครับ แต่ก็นั่นแหละฝนหยุดแล้ว น่าจะไม่ต้องตากฝนออกไปไหนก็เดินตัวปลิวเดินชิวๆกันไปเมาท์มอยสนุกสนาน มีการหยุดทักทายแฟนคลับด้วย ออกจากตึกมาเห็นแฟนคลับรอเนี่ยก็มีการโบกมือทักทาย bye bye ให้กับแฟนๆนะครับ และหลายๆคนก็บอกว่าเด็กๆ BABYMONSTER ตัวจริงนั้นแต่ละคนคือสูงขายาวกันสุดๆ มี feel นางแบบออกมาตั้งแต่ไกลเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่หรือว่ามักเน่นะครับ บางคนก็บอกว่าพาริตากับฮารัมเนี่ยเป็นคนที่สูงมากๆ สูงสุดในวงและก็ขายาวที่สุดด้วย feel เหมือนกำลังเห็นนางแบบเนี่ยเดินเล่นอยู่กลางถนนหรือว่าข้างทางหน้าตึก วาย จี อะไรแบบนี้เลยนะครับ และยังมีแฟนๆที่บอกว่าวันนั้นอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีฝนตกลงมา แต่ว่าพอเห็นเด็กๆ BABYMONSTER แล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย เพราะแต่ละคนเนี่ย energy ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสแม้ว่าจะฝนตกหรือว่าเพิ่งเลิกจากการซ้อมมา สาวๆหลายๆคนเนี่ยต่างบอกว่าเด็กๆ BABYMONSTER เขามีความเท่ที่แบบว่าทำให้ผู้หญิงเนี่ยหลงรักได้เลยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่แฟนๆเนี่ยรอเจอเด็กๆเบมอนกันเยอะมากๆ และก็เจอกันบ่อยด้วยแถวๆตึก วาย จี เนี่ยรอเจอกันได้แทบทุกวันเลยจริงๆนะครับ ใกล้จะเดบิวต์เต็มที่กลิ่นของความปังเนี่ยแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะครับว่าในวันพฤหัสนี้รายการ อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงโชว์ของอีกสี่คนที่เหลือจะเด็ดขนาดไหน และปลายอย่างเขาจะประกาศวันเดบิวต์เมื่อไหร่ จะพูดถึงเรื่องจำนวน BABYMONSTER จริง ๆ หรือยังนะครับ ก็มารอดูกันได้เลยพฤหัสนี้ สี่ ทุ่มที่ช่อง BABYMONSTER Official YouTube สำหรับคลิปนี้เราแวะมาแชร์มาอัปเดตเรื่องราวของ Baemon ให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยมาพูดคุยกันถึงเด็กๆ BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ช่องเราไว้ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดลงคลิปปุ๊บจะได้รีบเข้ามาฟังมาเมาส์มอยกันเลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง